สวัสดีครับ คลิปนี้เราอยู่กันที่สะพานใหม่ชลบุรีครับ พามาชมสะพานใหม่ครับ ลงกลางทะเลไปเลยครับ ถนน แต่ทะเลครับซ้ายมือ มาชมสะพานสวยๆครับ ว้าว สวยไหมครับพี่น้องทะเลครับ ตรงมายามแลงหรือวันเช้าๆนะครับตอนนี้ช่วงนี้มันเที่ยงกว่าๆครับ เลยเก็บบรรยากาศมาให้ชม ความสวยงามครับ โอ้บนภูเขามีวัดด้วยครับ เราอยู่ท่ามกลางทะเลนะครับ โอ้สวยงาม แต่แดดโพดพี่น้องเอ้ยบ่ลงหรอกครับ พอดีมาทำธุระที่ชลบุรีครับพี่น้อง เลยมาเก็บภาพสวยๆให้เบิ่งครับ ว้าว้า สุดแล้วจะเข้าเมืองชลบุรีแล้วพี่น้องมาเนี่ย
คลิปนี้สั้นๆครับ เก็บภาพสวยๆสะพานใหม่มาให้ชมกันครับ ไว้พบกันใหม่คลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ